คืองานเริ่มงอกแล้วเห็นแล้วนะครับ ใช่ครับผม แต่ที่แน่ๆเนี่ย 2-3 คลิปน่ะนะครับเขาก็พูดเรื่องนี้ตลอดไง พูดเรื่องนี้ตลอด มันก็เลย อ่ะ มันเห็นอะไรมันก็ชัดเจนไง FC นะไม่รู้จะพูดยังไง ถ้า ก็คือบางครั้งเราก็ไม่อยากจะไปมีเอี่ยวตรงนั้นด้วยใช่ไหมบางคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากทำเป็นสนใจเฉยๆ แต่ตอนนี้มันก็ดูจะไม่ได้แล้ว ดูจะไม่ได้ งานเนี้ยนะครับ งานเนี้ยที่จะมาเนี่ยนะน่าลงรายละเอียดเก็บรายละเอียดทั้งหมดแหละดูแล้วเนี่ยนะรวบรวม มันน่าจะจบ มาครั้งนี้น่าจะจบครั้งสุดท้ายน่าจะจบแล้วล่ะ ครั้งเนี้ย อีกครั้งหนึ่งเนี่ย น่าจะรายละเอียดน่าจะครบถ้วน ถ้างั้นมันเดี๋ยวจะไปเที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยๆนะครับเพราะมันลงในหลายครั้งแล้วเยอะมากนะ แต่ว่าครั้งนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ เพราะว่ารายละเอียดน่าจะเก็บถ้วนทุกอย่าง ไม่ว่าเป็นเกี่ยวกับอโนดาตนะครับอโนดาตก็คงเก็บงานนี้แหละครั้งนี้ก็ต้องเก็บด้วย ละเอียดด้วยนะ ก็น่าจะเพียบพร้อมนะครับ เหมือนไม่รอดใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เขาคงไม่มี ไม่แน่ใจแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย อะไรดาว TikTok อ่ะ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า <laughs> นะ ดาว TikTok เนี่ย FC นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่า ก็เห็นแต่ว่าเขาจำหน้าไม่ได้หรอกเห็น ขับไปขับมาอยู่นะครับอันนั้นเขาโชว์อยู่ตอนนั้นนะช่วงนั้น นะ ขับไปขับมาอยู่นะครับเขากำลังเปลี่ยนแปลงสภาพอยู่ตอนนั้น เห็นไหมควันขโมงโฉงเฉงเลยไหม FC ตอนนั้น อันนั้นเราก็เล็งดูว่าเขาจะ มีส่วนเอี่ยวร่วมหรือเปล่าก็แล้วแต่ทางนู้นเขา ทางเจ้าหน้าที่เขาว่าเขาจะคิดยังไงแบบไหนใช่ไหม เราก็ไม่คงจะไม่ได้ไป ทางนี้เขาคงไม่ได้มีปัญหาหรอกนะครับ เฉยๆถ้าไม่มีเขาก็ไม่ได้ไปท้วงติงใดๆทั้งสิ้นก็เฉยๆไปแค่นั้นเอง คือมันแตกกันแล้วไงแยกกันแล้วไงก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นแต่คิดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่เกี่ยวข้องเลยก็เฉยๆเพราะเขาไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วไง แต่ว่าใครที่ ไปทำไปอะไรเงี้ยมีส่วนเกี่ยวข้องก็แล้วแต่นะอันนี้พูดถึงว่าแล้วแต่นะ แล้วแต่ทาง เจ้าหน้าที่เขานะครับ ทางหน่วยงานเขาแล้วแต่เขาเลยนะครับ เราไปว่าไม่ได้ว่าอันไหนมีส่วนเกี่ยวคนไหนเกี่ยวมั่งคนนู้นเกี่ยวหรือเปล่าคนนี้เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าที่เห็นมันก็เห็นแค่อยู่ในคลิปอยู่ในอะไรนั่นแหละ FC เห็นอยู่ตรงนั้น มันก็ฟ้องอยู่ในภาพไง คือมันแก้ไขแล้วก็บิดเบือนไม่ได้เนี่ยคือประเด็นตรงนี้ แก้ไขอย่างอื่นก็ไม่ได้บิดเบือนไปอย่างอื่นก็ไม่ได้เพราะว่าเขาโชว์ของเขาเอง ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเขาดูเนี่ย ส่วนมากเจ้าหน้าที่เขาก็ดูใช่ไหมเขาดูเขาก็จะถามอันนี้คนนี้คือใคร ทำอะไรคนนี้คือใครคนนี้คือเขาคงจะถามกันหมดแหละว่าอันนี้มีส่วนเกี่ยวไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย แอดก็กลัวจะไม่รอด <laughs> ไม่ใช่อะไรนะกลัวจะแย่อีกนะ ไหนๆก็พ้นจากตรงนั้นมาแล้วนะน่าจะไปได้ตลอดรอดฝั่งนะ คิดว่าอย่างนั้น นะ หรือว่ากันไว้ เป็นพยานหรือเปล่า อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะ เราคงไม่มีอะไรกับเขาอยู่แล้วนะ ใช่ครับผม ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสสวัสดีแอดนะครับ FC กดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวก็งานนี้ก็คงจะไป ดูรายละเอียดกันนู่นนี่นั่นนะครับ คุณลุงอรุณนะครับสวัสดีครับผม เขาบอกว่าเขาไม่เห็นมีปัญหานะส่วนมากเขาก็ ชิวๆนะ ไม่มีความเครียดอยู่ในหัวสมองไม่มีความเครียดนะครับ คุณมะลินะครับสวัสดีครับผมไม่มีความเครียดในหัวสมอง คุยกับ FC ก็นะ สบายใจเอิกอักเอิกอักไม่ได้มีปัญหา <laughs> เขาก็เก็บอาการได้ดีเหมือนกันเนาะ คืออันนั้นอ่ะ รายละเอียดมันบ่งบอกอยู่แล้วนะท่านนั้นอันนั้นรายละเอียดมันบ่งบอกมันฟ้องอยู่แล้วตรงนั้นไม่มีปัญหานะฟ้องอยู่แล้วตรงนั้น เขาก็เก็บข้อมูลคือเก็บจากภาพทั้งนั้นเก็บจากวิดีโอทั้งนั้นเก็บจากคลิปเก็บจากอะไรทั้งนั้นแหละเขาเก็บมาจากตรงนั้น เราไม่ต้องไปถามชาวบ้านเลยไม่ต้องเลยนะไม่จำเป็นต้องไปถามใครทั้งนั้น ถามก็ดูเอาตรงนั้นก็พอดูในคลิปในวิดีโอก็พอแค่นั้นก็เหลือเฟือแล้ว ก็นั่นนะสิดอกอ้อนะครับก็นี่แหละก็คือเหมือนกับเป็นการว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มันเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุว่า เขาจะพูดในทำนองว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะ <laughs> เขาก็เคยพูดเดี๋ยวเราจะไม่ทิ้งเราจะเดินไปด้วยกันเขาก็บอกกันอยู่นะครับไม่ทิ้งกันนั่นแหละใช่เจชัดเจนแล้วล่ะ เราจะไม่ทิ้งกันไงนี่ไง ก็คำพูดมันก็ฟ้องอยู่แล้วเนาะแล้วก็ ไม่ต้องถามนะครับในคลิปในวิดีโอมีหมดมีบอกไว้แล้วว่า จะควรจะไปด้วยกันหรือไม่ เห็นไหม จะไปด้วยกันหรือไม่ก็ดูกันตรงนั้นก็เห็นกันตรงนั้น เขาว่ากันไป ใช่ไหม มันเล็กเลย ซ่อนเขาเรียกว่าเป็นมวยก็เก็บอาการอ่ะนะณท่านั้นเป็นมวยก็เก็บอาการ เป็นคนที่เก็บอาการเก่งที่สุด แอดก็เชื่อเขาอยู่นะ เป็นมวยก็เก็บอาการแต่ถามว่าเขามีอัตราเครียดไหมเขามีอะไรไหมมีเขาก็บอกอยู่ เขาก็พูดอยู่ว่าเขา ไม่อยากแสดงให้ใครเห็น นะเขาเรียกว่าหน้าชื่นอกตรมเห็นไหม หน้าชื่นอกตรม คือไม่อยากจะแสดงให้ใครเห็นไม่อยากจะไปแสดงให้ใครรู้ว่า ในใจเขาคิดอะไรยังไง แต่ว่าคุยอยู่เนี่ยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแค่ FC นะยิ้มก็ อาจจะแห้งๆสักนิดนึงอาจจะไม่มีความชุ่มชื้นนะ ก็แห้งๆไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกนะเขาว่าถือว่าเขาคุยกับ FC ไปนู่นนี่นั่นนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงการ make money make money เนาะช่วงนี้ ก็รีบ สปีกหน่อย <coughs> เพราะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะนะ FC แอดบอกเลยค่าใช้จ่ายเยอะมาก เยอะเยอะ ไม่มีครั้งเดียวมันเยอะมากอะรายละเอียดมันเยอะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวซะที่ไหนนะขนาดเรื่องเดียวยังเยอะเลย คือว่าหลายกรรม นะ บางทีแล้วผักเนี่ยซื้อมามัดนึงเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นกำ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 เลย FC เราจะแบ่งทยอยเป็นกำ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 เพราะฉะนั้น เรื่องเดียวก็หลายกรรม แล้วยิ่งต่างเรื่อง ก็ต่างกรรม หลายเรื่อง หลายเรื่อง FC พูดง่ายๆว่า เขามีประวัติอยู่ที่นั่นนะเยอะ ประวัติมีหลายหลายอย่างนะ FC เอสบอกได้เลยมีหลายอย่างหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นเราดูไปเรื่อยๆเถอะมันก็จะเห็นไปเรื่อยๆ FC ไม่ต้องไปตกใจหรือไม่ต้องไป อะไรหรอก ก็บอกไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามีหลายเรื่อง บอกไว้เลยเผื่อคราวข้างหน้าว่าเอ้ยอยู่ๆก็โผล่มานู่นนี่นั่นนะ มันตามคิวอ่ะ FC ตามคิว มันเป็นคิวเป็น พูดง่ายๆนะ ถึงดิวมันก็เจอถึงดิวก็มาถึงดิวก็มามันเป็นดิวดิวดิวไปนะครับเป็นคิวคิวไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตกใจใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวว่าเอ้ยทำไมเปลี่ยนหน้าคนเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอ่ะ ตามดิวไง ครบดิวก็ ถึงคิวแล้ว ก็ว่ากันไปเรียกไปอีกนะก็จะเป็นแบบนั้น มันไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องเดียวนั่นก็คือผลงานของเขาทั้งนั้นมันเป็นผลงานเนี่ย เป็นผลงาน ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับเราก็ดูกันไปแหละนะครับงานนี้ ไม่มีการ ตอนแรกก็คิดว่าจะผ่อนผันนะไม่มีการเขาก็ยังบ่นว่าโอ้มองดูแล้วมันจิ๊บจิ๊บเขาว่างั้น เรื่องนี้โอ้โหมันพื้นเหลือเกิน <laughs> เราก็กลัวว่าเขาจะพื้นเกินไปไงนะ เบสิกเกินไปเขาว่างั้นไม่ได้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะ เพิ่มเลเวลขึ้นไป ตอนแรกเขาบอกโอ้ basic เหลือเกินมันพื้นฐานเนี่ยนะ basic เนี่ยพื้นฐาน ก็เลยเพิ่มเข้าไปอีกโอ้โหคราวนี้เป็นยังไง นะ จาก basic ขึ้นไปไง up level ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับให้มันยากขึ้นไปอีกเห็นไหม อีกหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นเลย นั่นแหละเขาจะได้รู้ว่าโอ้ เดี๋ยวกลัวว่ามันจะง่ายไปเรื่องเนี้ย มันง่ายไป แก้ไขปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ง่ายหมด ชิวๆไป ก็เลยเพิ่มเลเวลให้โอ้โหเป็นไงคราวนี้ เมื่อเขาจะคิดแล้วโอ้โห <laughs> ใช่ไหม โอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะเยอะนะแอดว่าเยอะเยอะเยอะ เยอะอยู่ ก็ดูอย่าง สามเหลี่ยมทองคำสิ FC ไม่ใช่น้อยนะสามเหลี่ยมทองคำนะเยอะนะ คนเข้าไปกินโอ้ อันเนี้ยนะเขากินซ้ายแล้วก็กินขวาเลยนะ FC นะโอ้ นะกินฝั่งนี้แล้วไปกินฝั่งนู้นเลยล่ะ กินสองทางโอ้โหนะ ก็เป็นความสามารถเขาจริงๆหาเอาจนได้ หากินจนได้เอาไว้ง่าย ประกันสุขภาพเลยไหม เอาไปแล้วใช่ไหมโอ้โหนี่ หามาได้เท่าไหร่ก็ให้ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยแอดว่านะเอาจริงๆ ก็ดูพฤติกรรมนะครับ FC ดูการกระทำต่อไปนะว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไง เราก็ได้เห็น ในนิทานเรื่องนี้นะเอาบอกตรงนะครับในนิทานเรื่องนี้นะได้เห็นกันแน่ๆว่าชีวิตนี้ จะสู้ไปยังไงจะเป็นยังไงแบบไหนนะ คุณมนพิเศษนะครับ หนูดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยสวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกัน เราเห็นแล้วแล้วก็ต้องร้องคำว่า ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้น ก็ไม่รู้นะ คือเขาอาจจะโดนมนต์เสน่ห์ไปแล้วก็ได้นะครับณ ตอนนั้น <laughs> คนเขาก็ช่วยแต่อย่าลืมนะงานนี้นะมันไม่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวมันมีหลายครั้ง ถ้ารวยก็ว่ากันไปเถอะนะไม่ว่ากันนะ สวัสดีนะสวัสดีครับผมคุณแม่สุมนนะครับ ถ้ารวยก็ไม่มีปัญหาก็ช่วยกันไปเนาะเราก็คงไม่ว่ากันแล้วอย่างนี้ก็สู้ตาย <laughs> นะ ถ้ามีสปอนเซอร์นะสู้ตาย ถ้ามีสปอนเซอร์นะสู้ตาย ไม่มีปัญหานะครับ เป็นมายังไงก็สบายชิวๆ ใช่ไหมสปอนเซอร์ ใหญ่อยู่แล้วนะสปอนเซอร์ใหญ่อยู่แล้วไม่มีปัญหา เหรอ แอดก็เคยเห็นถ้าเป็นคนเนี้ย แอดก็เคยเห็นเพราะเขาเคยเข้าไป ในศาลไทฟงนะถ้าไม่จำไม่ผิดนะ นะถ้าจำไม่ผิดนะโอ้แต่อย่าลืมว่างบประมาณเยอะนะงบประมาณมันเยอะนะมันไม่ใช่แต่เรื่องตรงนี้นะมันยังมีอีกไม่ต้องกลัวหรอกมีอีกมีอีก อย่าไปคิดว่าแค่นี้อันนี้มัน จิ๊บจิ๊บ มันมีอีกมีอีกไม่ต้องกลัว <coughs> มีให้ทำเรื่อยๆแล้วคราวนี้ ถ้ามีคนช่วยอยู่ตลอดเนี่ยเขาจะไม่กลัวอะไรเลย นะเขาจะไม่กลัวอะไรเลย แล้วเขาจะลุยแหลกแล้ว <laughs> นะไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละถือว่ามี back ที่ดีนะมี background ที่ดี ข้างหลังมีกำแพงหนากำแพงใหญ่ไม่มีเซไม่มีล้มแน่นอนเห็นไหม อันนี้แหละโอเคแล้ว ก็ขอว่า ก็อย่าทิ้งกันแล้วกันนะ ก็อย่าทิ้งกันไปแล้วกันอยู่ช่วยกันตลอด อยู่ช่วยกันตลอด ก็จะได้เห็นกันนะ FC ว่าเขาจะจริงใจอยู่ด้วยกันแค่ไหน แล้ว ถามว่าแล้วจะได้อะไรตอบแทนใช่ไหม มันก็ต้องถามตรงนั้นว่าแล้วเขาจะได้อะไรตอบแทนถ้าเขาช่วย ไม่รู้เหมือนกันนะธนันไม่รู้เหมือนกันเขาก็ต้องมีแหละคนเราอยู่ๆจะช่วยกันเฉยๆฟรีๆเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเนี่ยนะครับมันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเหมือนกับ ลูกผู้ชายอ่ะ นะลูกผู้ชายที่ เขาเคยช่วยเหลือเนี่ยถามว่าเขาต้องการอะไรที่ช่วยแบบนั้นที่ให้เงินให้ทองอะไรเขาก็คาดหวังที่จะต้องการพึ่งพิงไงอาศัยว่าต้องการพึ่งพิงแล้วก็มี connection กับ เจ้าใหญ่นายโตถูกไหม เขาก็จะเป็นแบบนั้นเนี่ย เขาต้องการว่า ถ้าเสียเงินจ้างแล้วเนี่ยแล้วให้เงินให้ทองเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาก็ต้องคาดหวังว่าคุณต้องช่วยอะไรเขาได้บ้างถูกไหมไม่ใช่ว่า เอามาเหมือนเป็นผักอ่ะมันนอนกินอย่างเดียวเหมือนผักอ่ะเหมือนผักปลาทำอะไรเป็นประโยชน์ไม่ได้สักอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็ไม่เอา เขาจะให้ไปทำไม ถามว่าเสน่หามันเป็นไปไม่ได้ไอ้กล้าพูดตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกเขาต้องคาดหวังอะไรต่ออะไรอยู่แล้ว คาดหวังจากคนนี้ว่า คนนี้จะช่วยอะไรเขาได้บ้างมี ช่วยเหลือเขาเรื่องนู้นเรื่องนี้ใช่ไหมเขาคาดหวังอยู่แล้ว ดังนั้นเขาไม่ให้เงินเขาไม่จ้างไม่อะไรอยู่แล้ว ไม่มีคำว่าอุ้ยรัก ลูกเขาก็มีจะไปรักอะไรนักหนานะครับนะ ญาติเขาก็มี เดี๋ยวว่าแต่ลูกเขาเนี่ยญาติเขาก็มี คนที่เขาจะช่วยเหลือมีเยอะแยะ เขาไม่จำเป็น ฟังมันแล้วมันฟังไม่ขึ้น FC ฟังแล้วฟังไม่ขึ้น เอาพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้น คนที่เขาลงทุนเนี่ยเขาต้องคาดหวังอยู่แล้ว คาดหวังว่าจะต้องมีผลตอบแทนยังไงบ้างเขาคาดหวังอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ให้ ฟรีๆกินเปล่าไปเฉยๆแล้วคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่คู่รักคู่ชีวิตกันจริงๆจังๆอะนะ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยมันต้องมีความคาดหวังคาดหมายอะไรสักอย่างเพราะฉะนั้น มันมีอยู่แล้ว FC มีแน่ๆแต่ไม่รู้อะไรเราอาจจะไม่รู้นะแต่อาจ จะคาดไม่ถึงนะ <laughs> คาดไม่ถึงก็ได้ การที่เขาช่วยเหลือมันไม่ใช่แต่ช่วยเหลือแค่นี้นะมันมีอีกเยอะมีอีกมากกว่านั้นอีก มีมากกว่านั้นอีก การเดินทางการ เป็นอยู่การอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายการขาดรายได้นู่นนี่นั่น ถ้าเราไป ไปนู่นไปนี่บ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องขาดรายได้ เพราะเราไม่ได้ทำมาหากินถูกไหม ใครจะมาช่วยเรา รายได้ไม่มีเข้ามามีแต่รายจ่ายอย่างเดียว ก็ตายลูกเดียว เพราะฉะนั้น ก็ต้องใฝ่ฟ้าเอาไว้นะ ก็ไม่รู้เขาคิดผิดคิดถูกนะเราต้องว่ากันไปก็แล้วแต่เวรกรรมเอาพูดง่ายๆบางครั้งเนี่ย ไม่คาดฝันว่าจริง ๆ มันต้องคนจะคบกับคนดีใช่ไหม แต่ได้คบดันไม่ดีซะงั้น ไม่ดีมันก็ไม่ได้สิ่งที่ดีตอบแทนไง ความคาดหวังก็เลย ละลายหายไปเลย หวังว่าจะให้ทำนู้นทำนี้ให้ ไม่ได้ทำอะไรทำแต่ความเสียหายให้นะ ทำแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจให้ อย่างเงี้ย มันก็มีแค่นั้น นี่แหละ FC แย่นะแอดว่า